ครับคุณชาคิดครับ
ครับผม
อันนี้เชฟจากนนทบุรีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
ผมดูแล้วเขาจะย่างปลานะครับครับ
ครับใช่ครับผม เอ่อเนื้อปลานี่มาจากไหนครับคุณชาคิดครับ
ผมคิดว่าน่าจะมาจากอ่า
ทะเล
ใช่ครับผม ทำไมคุณชาคตรู้ล่ะครับผม เออผมสังเกตเห็นเขาเอา พืชแหย่ไปที่ปากด้วยนั่นคืออะไรครับคุณชาคิด
ตะไคร้ครับ ผมมองแล้วเป็นตะไคร้นะครับที่ผมมองเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าตะไคร้เนี่ยจะส่งกลิ่นหอมไปทั้งตัวของปลานะครับผม
ครับ ตรงนี้ยังได้กินเลยครับผม
ครับผม
กิน
ตะไคร้เนี่ยมันต้องมาจากอ่าตะไคร้อ่าของสวนผึ้งจริง ๆ นะครับผม
อ่าฮะครับผม
ครับ
แล้วส่วนของผมเห็นเขียวๆนี่คืออะไรครับคุณชาคิด
อ๋อใบตองครับใบตองเนี่ยใบตองมันต้องมาจากใบตองอ่อน ไม่ใช่ตะไคร้ใช่ไหม
ใช้ทำอะไรครับ
อ๋อห่อปลาเฉย
อ๋อโอเคครับโอเค
หอมเมมแกน
มีเทคนิคทางด้านอุณหภูมิในการย่างปลาไหมครับ
ๆอุณหภูมิในการย่างปลาเนี่ยปกติแล้วอยู่ที่ หกสิบ องศานะครับ
อ่าฮะ
อ่าเชฟเขาจะพลิกไปพลิกมานะครับ จนให้มันไหม้อย่างนี้นะฮะ
ครับ พอพริกแล้วเผ็ดไหมครับ <laughs> อ่ะต่อไปเราไปดูเป็นถ่านที่ร้อนเหมือนกับอันนู้นเลยครับผม
ครับผมเพราะมาจากอันนู้นใช่ไหมครับ
ครับผมยืมมา
ครับผม
ครับ
คุณชาคิด อย่าลืมมาดูเชฟระยองด้วยปลาไหม
คุณชาคิดครับ แล้วผมผมสังเกตเห็นอ่า
ไม่ละ
ปลาแม่งดำเมี่ยม
เชฟผู้ช่วยครับอ่าผู้ช่วยเชฟเนี่ย
ครับ
เขาใช้อ่าความพิถีพิถันในการเสียบไม้มากนะครับ
ครับผม
ว่าอ่าเขาเสียบเนี่ยเขามันต้องเสียบยังไงครับ ถ้าเป็นดูแล้ว
การเสียบนี่ครับต้องเสียบเอียงมุม
นั่งมาเพียบเสียบครับ
สี่สิบห้า องศาครับ
ครับ
ถ้าเอียงไป สี่สิบหก องศาหรือ สี่สิบสี่ องศาเนี่ยจะไม่อร่อยเลยครับผม
โอ้โห
ไม่จริงๆครับผม
เคล็ดลับมันเป็นขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าแทง
ครับผม แต่ผมเห็นเบี้ยวทุกอันเลยครับ
แต่ถ้าเราแทงตรงๆนี่โดนมือไหมครับ
โดนครับผมเจ็บครับ
โอเคครับ
แล้วทำไมต้องเอาไปแหย่ข้างในอ่ะให้มันโดนไฟเยอะ โอ้โห
ครับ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 ทางนู้นเรียก
ครับผม
ต้องฉีกก่อน
เออเหนื่อยแล้วครับผม
เดี๋ยว
เราตัดเข้าโฆษณาโอ้คุณชายคิดครับผม
ครับผมครับผม
กำลังเดือดเลยครับ นี่คืออะไรครับ
อ๋อผมดูแล้วน่าจะเป็นเอ่อต้มไก่บ้านต้มไก่บ้าน
โอ้โห ไก่
ส่วนผสม
ไก่นี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ คุณชาคิด
น่าจะเป็นตัวเมียนะถ้าตัวเมียเนี่ย มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่า
ความเต่งตึงของเนื้อ
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับผม แล้วผมสังเกตเห็นมีวัชพืชด้วยมีอะไรครับ
เอ่อประกอบไปด้วยพริก
อ่ะฮะ
ตะไคร้ข่าหอมนะฮะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือเอ่อใบมะกรูดนะครับ
โอ้โห โอ้โห นี่คือทีเด็ดของเชฟชาวใต้เลย
ถูกครับผม
โอ้โห ชิมใหญ่เลยครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้กะว่าจะเอาอะไรมาพิชิตครับผม
สุดยอดครับ เอาเนี่ยครับพี่ชิด
เอาความเด่นของไก่
ความเต่งตึงนะใช่ครับความเต่งตึงครับ
ตัวเมีย ของใต้มาสู้เลยครับผม
แล้วคุณคิดว่ายังไงครับ กรรมการจะหนักใจกันไหมครับ
กรรมการเรานี่ตั้งตามองกันอยู่แล้วครับ
ครับคุณ
เดี๋ยวเราต้องเจอมื้อค่ำมื้อนี้ แล้วเราจะตัดสินกันว่า
ครับ
เชฟชาวใต้
ไปส่ง
เชฟชาวนนทบุรี และเชฟชาวระยอง ใครจะเป็น number one ของเชฟกระทะเหล็ก